ยังไม่เลิกงอนอีกเหรอ
คนรุ่นราวคราวเดียวครับ ลงได้แก่ก็ต้องแก่ตามกันไปหมดครับนี่ เออ
ช่วยไม่ได้ อยากมีเมียแก่
เออ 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 พอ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  อีกคนก็แก่แบบสาวญี่ปุ่น เดี๋ยวปีหน้าหน้าต้องไถพื้นเลยครับ โอ้โห
ล่วงเลย ของพังหมด
เฮ้ยโดนลูกกระโปงเตะเว้ย
โอ้
ตายแล้ว
เดินอย่างนี้หน้าเป็นแผล
ขึ้นไปยังไม่รอกูเลย
ระวังเออ
เทวัน จะป่านนี้แล้วยังไม่เลิกงอนอีก บอกแล้วอย่าคิดมากอย่าคิดมาก พอคิดมากแล้วอ่ะผมมันจะงอกไว
อันนี้งอของปลอม
เออ เออ
ยอมแล้วยอมแล้ว
ได้ได้เว้ย ได้ ได้ เขาว่าเอาออกเถอะว่ะ
ทำไมอะคะ
แต่เขาจะคิดว่ากูเป็นพ่อพันธุ์วัวเนี่ย
ขอโทษขอโทษค่ะ
อ๋อ
ขึ้นมานั่งข้างบนเธอเทวัน
เทวันทำไมไม่นั่งข้างบนล่ะ
จะตะโกนทำไมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นไรอ่ะ นั่งให้ดียายนั่งให้ดีอ่ะ ข้างบนเถอะ
โอ้โห เหมาะกันเหลือเกินนะ
อะไรกันสุนัทินี
ก็บอกแล้วไงบอกให้ขึ้นมานั่งข้างบนเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
อ้าวกล่าวรับรางวัลด้านนี้ด้วย
ฉันขี้เกียจตอบปัญหา
ฝั่งพิพาท
เออไอ้
เออ
เอา
โอ้โหเดินเมื่อเดินเมื่อยหน้าไทยขึ้นแล้ว
จะไปต่อยเขาไหมเนี่ย ครับ
เออเทวันนี่ใครอ่ะ
ฮะ
ใครเนี่ย
แม่
แม่โอ้
เมีย
ก็จะนึกว่าเมียไง
อ๋อเรื่องในเรื่องอะเป็นเมีย
เออ ถึงว่านั่งเป็นศาลพระภูมิเคลื่อนที่อะ ฮะ
นี่ค่ะ
ใครกลัว
สารพระภูมิ
อะไรวะ
สารพระภูมิ
ปากดีเหลือเกิน
หมายถึงสวยหรือว่าแก่ หรือเก่า
เดี๋ยวรับรางวัลจากแม่แกก่อน นะ มึงมาหึงอะไรเขาให้ตังกูน่ะ ไอ้เข้าเรา
เทวัน เข้าใจมีเพื่อนนะ อยู่ด้วยกันเหมาะเลย
โอ้
นี่อย่างงอนนักเลย
เทวัน
หืม
เขาแต่งแก่ไม่เราเปล่าวะ
ไปไปไปรับรางวัลก่อน
ไหน นี่รับตังค์แล้วจะเดินไปต่อยเขา
เดี๋ยวมีเรื่องจนได้เนี่ย ไอ้นี่เดิน
ขอบคุณค่ะ
กลับแบบนิ่มๆกลับนิ่มๆนิ่มไปแล้วเดินเป็นยายยายแก่คนแก่เออ ดูน่าสงสารดี
โอ้ย เขาก็ไม่ค่อยดีเว้ย
ไม่ต้องแกล้งหรอก <laughs> นอนอยู่ที่บ้านคนหนึ่งแล้วแกล้งอย่างเงี้ย
เหมือนคนเหมือนเหมือนคนดูลิเกนะอยู่ที่บ้านลูกก็โอยนั่งก็โอยนะพอมาดูลิเกโอ้โหเดิน บ้าเอาไปว่าเขา
ทำไมอ่ะ
เขามาให้กำลังใจกันดีแล้ว ขอบคุณค่ะ
ดูสอนรามและกระชุ่มกระชวย
ไม่เป็นไรอ่ะ
นี่นี่ขึ้นมานั่งข้างบนเถอะเลิกงอนสักทีเถอะนะ ฉันขี้เกียจตอบปัญหาเดี๋ยวคนอื่นนี่เข้ามาเห็นเข้า
ไปแล้ว ใครจะมาเห็นได้
อืม
ที่นี้เนี่ยมันเป็นที่ส่วนบุคคลอีกอย่างตอนนี้นะสุริยราชันก็ยังไม่กลับมา โลกนี้เนี่ยมันไม่มีความลับอยู่แล้วสักวันหนึ่งลูกต้องได้รู้ ว่าอะไรมันเป็นอะไร
เออพระองค์ท่าน
ตามใจ
โอ้ย
รออะไรอ่ะ
เข้าไปตกใจ
อะไรอ่ะ
นึกว่าบ้านพักคนชรา แต่ต้องดูให้ดีอ่ะ
ไปเห็นใครเข้า
มันมีแก่จริงกับแก่ปลอม
ปากเราเนี่ยเดี๋ยวหากินไม่ได้แน่
ลง
นี่
ลงสอนรามนี่ปากหมาเยอะ
ยังไงกูว่าแล้ว เฮ้ย
เราเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวโดนหักค่าตัวนะ เอาถวายองค์ไม่ใช่พระองค์ท่านหม่อมฉันมีเรื่องจะกราบทูลกับพระองค์
เออ มีเรื่องอะไร
หม่อมฉันได้ยินนะว่าทหารเนี่ยมันพูดถึงเสด็จพ่อกับเสด็จแม่พระองค์ท่าน
พูดว่าอะไร
ว่าสอง ว่าสองพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้เป็นผัวเมียกันพี่ยะค่ะ
มันไม่เป็นความจริงหรอก
โอ้ยนั่นมีไดไอด้วย
โอ้มันแล้วอ่ะ
สุริยะฆาต
ใจเย็นก่อน
เจ้าได้ยินเป็นจริงหรือเปล่า
ได้ยินจริงๆพระองค์ท่าน
เจ้ารู้ตัวไหมเจ้าพูดแบบนี้ หากไม่เป็นความจริงแล้วก็โทษเจ้าคือประหารชีวิตสถานเดียว แต่เอาเถอะ เราเชื่อใจเจ้าแล้วก็อยากรู้เหมือนกันคำที่เขาล่ำลือกันจะเป็นความจริงหรือเปล่าตามใช่ไหม
พี่ค่ะ
บอกให้ขึ้นไปนั่งข้างบน
ต้องถามให้รู้ให้ได้
นั่งคนเดียวเลยเอาให้สบายให้เต็มที่
นี่ง้อ ง้อเหนื่อยแล้วนะเนี่ย ไม่รู้จะงอนไปถึงไหน
เสด็จพ่อ
งอนติดใคร
เสด็จแม่
สุริยราชัน
อะไรกันพี่ฮะ
เจริญสุขอ่ะ ใครหมุนเตียงวะเนี่ย
ไม่ไม่ได้มุดเตียงมึงนั่งกับตะผัด
อะไร
กับตะเข็บ
เออกับตะขาบ
พ่อมือ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออแงะหน้ามังนัง
เอา พ่อดีพ่อ
ตายแล้ว
พ่อพ่อสวัสดีพ่อ
นั่งให้ดีนั่งให้ดี
พ่อสวัสดี
เออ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 
สุริยะราชัน
นะ
สวัสดีพ่อ
ใครอ่ะ
เอาลูกพ่อไง
ลูกกูอ่ะ
ใช่พ่อ
อ๋อ ป๊อกลูกพ่อ ป๊อกเอ้ยป๊อกเจ้าชู้ป๊อกเอ้ย เอาแล้วป๊อกลูกพ่อ
เบล
อ่ะ
เล่นในเรื่องอะไรดีอย่าเกี่ยวกูเลยเฮีย
บอกแล้ว
โอ้แวว
โอ้แม่
เออ
แม่แม่ไหน
ไอ้แม่ดูนี่
แม่ แม่กูนี่ปีนี้รูปร่างเหมือนยายบัว ระวังไอ้แหบจำผิดนะ แม่ดีแม่
มึงใครวะ
ลูกแม่ไง
ไม่มีหรอก
ลูกแม่ไง
เฮ้ยมึงใครวะ
สุริยะข้างไงแม่
ไม่มีหรอก โอ้ย มึงชื่ออะไรเนี่ย
สุริยะข้างไงแม่
สุริยะค่ะลูกแม่
ใช่
แต่เราจำไม่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอก
ขอเดชะ
สุริยะราชัน
มีอะไรเหรอ
ถามว่าคนสอบรู้นะพี่ค่ะ
ทำไมมาเงียบๆแบบนี้ล่ะลูก ทำไมไม่ทหารมาเร็วแล้วมาบอกล่วงหน้า แม่น่ะจะได้จัดทหารไว้เตรียมกองเกียรติยศไว้รับลูกและดูสีฟ้าเงียบๆแบบนี้ตกอกตกใจหมดเลยลูก
เมื่อลูกเรียนจบด้วยความคิดถึงเสด็จแม่กับเสด็จพ่อ และเล่นเดินทางกลับมาที่นี่โดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าไว้ก่อน แต่ที่สำคัญเลย ลูกอยากรู้เหตุผล ทำไมเสด็จพ่อเทวัน ต้องนั่งข้างล่างด้วยเหรอพี่ค่ะ
ฮะ
ยายยายบอก
เออ อย่ามีพิรุธ
มันมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรลูกแม่กับพ่อก็เล่นละคร
เล่นอะไรนะ
เล่นอะไรนะแม่ เล่นละคร
เล่นละคร
ละครหลังข่าว
เล่นละครกัน
จริงด้วยลูกจริงด้วยลูกแม่ก็ลืมไปก็ซ้อมไว้พรุ่งนี้ จะไปเล่นที่
อ๋อ
รัชดาลัยเธียเตอร์
เวทีรัชดาลัยเธียเตอร์ไงล่ะลูกใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมเตือนลืมเลยนะเนี่ย
โอ้ยดีใจจริงๆเลย
แล้วซ้อมเรื่องอะไรกันอยู่
ไอ้นี่ไอ้เรื่องไอ้เนี่ยเขาเอามารีเมคใหม่นะ
อ่าอ่า
อะไรล่ะ
ไอ้เรื่องอะไรนี่ไอ้ลายหมอยอะไร
เฮ้ย
ร้อยไหม
มึงนี่
ไอ้ไอ้เรื่องนี้กูเป็นพระเอกใช่เปล่า มึงเป็นตัวอะไรวะ เป็นไหม เอ๊ะไม่เอาเรื่องนี้ไม่เอาเอาเรื่องใหม่เลยเพิ่งเพิ่งจบไป เรื่องอะไร ไอ้นี่ไงไอ้ทรายสีเหยอ่ะ
สายสีเพลิง
เออ
มึงนี่ดูสีนะ
ดู
สุริยะราชัน
เฮ้ยค่ะ
ฟังเรื่องแม่เถอะลูก นั่นพี่อับกับพี่จังอย่าไปฟังเลยลูก
อ๋อ
อยู่ด้วยกันเหมาะนะ
อาสีกระจังโก้
อับปลีกับจังไร
เห็นหนังมึงเนี่ยเนาะ
จังโก้
ขอเดชะ
อ๋อ
เป็นอะไรกันเหรือพี่ค่ะ
นายนั่งเหอะ
ซ้อมละครลูกแล้วก็ลูกอย่าคิดมากเลยนะลูกนะที่เห็นพ่อเขานั่งข้างล่างเมื่อสักครู่นี้ แหม คนแก่แล้วเนี่ยลูกมันก็เป็นบางอารมณ์บางวันพ่อเขาก็มีอารมณ์อยากอยู่ข้างล่างแม่ก็อยากจะนั่งข้างบนบางวันนะแม่ก็อยู่ข้างล่างพ่อก็อยู่ข้างบนเราผลัดกันลูก
พูดดีๆสิ
ฮะ
เดี๋ยวลูกมันก็คิดเป็นอย่างอื่นไป
ก็ก็
เอาเถิดพี่ค่ะ
อย่าคิดมากนะลูกนะหนูยังเด็กอยู่ลูก
ลูกไม่เคยคิดมากอยู่แล้ว
เพราะว่าเนี่ยนั่งอย่างเงี้ย แม่เขาบังพัดลมพ่อไงลูก
อ๋อต้องเปลี่ยนเปลี่ยนกัน
ติดแอร์แล้วไหมคะ
พี่ค่ะแต่ขอเดชะสิ่งสำคัญที่สุดที่ลูกจะพูดตอนนี้ เมื่อลูกย่างเข้าสู่เขมราชนคร สิ่งแรกที่ลูกได้เห็นและก็ได้ยิน เขาบอกกันว่า เสด็จพ่อเทวัน กับเสด็จแม่สุนันทินี ไม่ได้เป็นผัวเมียที่แท้จริงเป็นความจริงหรือเปล่าไม่ค่ะ
เออ คือ
เออ
ทหารมันพูดกันหนาหูนะ
สุริยราชันลูก
ลูกอดคิดไม่ได้
ลูกเนี่ยไม่ได้ยินใครเขาพูดมา ฟังพ่อนะลูกนะสุริยราชันการที่ลูกได้ยินคำพูดของคนอื่นเขาลูกเนี่ยอย่ามาเก็บมาคิดที่มันหนักสมองเลยลูก เพราะว่าลูกเนี่ยก็เห็นอยู่ นี่ไงลูกพ่อเทวันเนี่ย พ่อก็เป็นเมียแม่เจ้าอยู่นี่ไง
แม่ ไม่ได้ไม่ได้
เลอะเลือนบอกแล้วบอกให้กินเปปทีนเปปทีนไม่กิน
เออ
จำได้ใช่ไหมล่ะ
แล้วเรากินอ่ะ
ฟัง
กินเขาก็ชอบกิน
ชอบกินเปปทีน
ห้าสิบกว่าแล้วต้องกิน
โอ้ มันต้องบำรุงสมองตอนนี้กินเยอะเลยดิ
เป็นไงตอนนี้จำได้หรือยัง
มันก็กินเนี่ยมาก่อนนี้นะหลงหลงลืมลืมจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างเนี่ยพอกินเปปทีนมาเดือนกว่าเนี่ยนะ
โอ้จำแม่น
จ
จำอะไรไม่ได้เลย
อ้าว กูว่ากินลูกกรดีกว่า
หยุดเถอะ เดี๋ยวจะได้กินมึง
อะไรกันไม่ยังมีอะไร
ฟังแม่นะลูกนะ พ่อน่ะ พ่ออายุมากเข้า พักเนี้ยเป็นอัลไซเมอร์บ่อยลูก ฟังแม่คนเดียวอย่าไปฟังใคร ถ้าแม่กับพ่อไม่ได้เป็นผัวเมียกัน แล้วก็จะให้กำเนิดลูกได้ยังไง
ใช่
เพราะฉะนั้นลูกฟังแล้วก็จำไว้เลยนะ
จริงด้วย อืมฟัง
เพราะแม่เนี่ยเป็นผัวพ่อเขาจริงๆ
อ้าวเอ้ย
เหมือนกันนะ
ยังไงเราเอ๊ะสุริยัน
พอกันเลย
สุริยันราชันฝังใจนะ
เออ
อ่าฟัง
นี่พ่อเป็นผัวแม่
เออ
อ่า
แม่เป็นแม่ของพ่ออีกที
ไม่ใช่
อันนั้นมันนอกเรื่อง
แม่เป็นเมียพ่อ
เออ
เออบางทียายก็ได้กับพ่อลูก
เอ๊ะ มึงได้อะไร
ได้มีโอกาสไปจัดเข้าจัดของในห้องเขา
เออ
คำโบราณก็พูดเอาไว้
เขาเขา
ผัวดีเนี่ยเปรียบเสมือนดังลูกเมียดีก็เปรียบเสมือนดังแม่ จำไว้นะลูกนะ
แต่ว่าโบราณเขาว่ากันไว้อีกสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ยังไงลูกก็ไม่เชื่ออยู่ดี
อ้าวสุริยะ
ถ้าเกิดจะให้ลูกเชื่อคำพูดทั้งสองพระองค์ เสด็จพ่อเทวันต้องพิสูจน์ให้ลูกเห็นก่อน ฮะ
พิสูจน์จะจะให้พิสูจน์ยังไงลูก
ใช่ ก็เสด็จพ่อเทวันต้องกอดเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
ฮะ
ก่อน
เห็นแล้ว
ใช่พี่ค่ะ เป็นผัวเมียกันกอดแค่นี้เป็นเรื่องธรรมดา
ต้องทำแล้ว
เออ
ทำไม่ได้หรอก เมียเจ้า
ลูกจะได้เชื่อนะ
ทำไม่ได้หรอก
ทำได้ชัวร์
รำคาญ
เสด็จพ่อ ทำได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
เออเดี๋ยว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 ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพ่อขอคิดแป๊บนึง
ให้เดี๋ยวคิดแหละทำไปเลย
ต้องคิดด้วย
เมียจ๋า
ทำไปเลย
จงที่ให้เมียจ๋า เมียเจ้าเขา ขอไม่ได้ ขอไม่ได้หรอก
เออ มึงเป็นส้นตีนเลย โอ้ชัดๆเนี่ยรู้ป่ะ
งานจุดกูก็อยากเล่น
เทวัน
เทวัน
ก็ลูกมันอยากเห็นก็ทำให้ลูกมันดูสักหน่อยสิพ่อมึง
เอ อส่งคอให้ป้าเข้าไปเลย ป้า
เมียเรียกป้า
เอาแหละ
เนี่ยอยู่ว่างๆไปหาตะกร้อมาใส่ปากให้นี่ทีสิ
แล้วก็สอยมะม่วงอ่ะ
ใส่ปากให้ชาบูที่บ้านน่ะ
มึงตกใจเหมือนพ่อกูอะ รูปร่างมึงเหมือนพ่อทุกวันแล้วนะ มึง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฉันผิดอะไร มึงตบกูทำไมเนี่ย
มึงตัดผมนานนัก โอ้ยลูกจะได้รู้
เบล พ่อได้เล่นหนังแล้ว
ฮะ
พ่อ
เล่นแล้ว
เล่นหนังไง
พอเล่นหนังแล้ว
เล่นเรื่องอะไร
ภาพยนตร์ด้วยนี่
ภาพยนตร์
เรื่องอะไร
ตุ๊กแกรักแป้งมาก
ออกพ่อเล่นเหรอ
พอเล่นแล้ว
เออ กูได้กลับไปดูบ้าง
แต่รักแม่มาก
เอานะ ขอขอเจ้าเขาก่อน เดี๋ยวผิดครู
ทำได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่บาปหรอก
เอาเลย
ดูนะลูกนะตั้งใจดู
รอดูอยู่พี่ค่ะ
พ่อกอดแค่แค่ครั้งเดียวพอนะลูกนะ
กอดคนนี้ไม่เสียเงินเสียทองไปกอดคนอื่นจะเสียเงินลูก
เอาอะไรเสียเงินนะมันตื่นเต้นดีว่ะ
มึงนี่สอดแนมตลอด
เล่นยุทธยาด้วยเล่นยุทธยาด้วย ยิบเยอะยิบเยอะเว้ย
เดี๋ยวไปแล้วชีวิตมึงอะ
มึงจะพูดให้ตัวเองเสียทำไมวะ แม่คนเขาก็นั่งดูกันเยอะแยะ
เออ
อ่ะเร็วๆพ่อมึง
มึงพูดมึงมึงไม่พูดก็กูก็ไปด้วยแล้ว
ไปเลย อ่ะอ่ะดูเยอะอ่ะ เอา
ไม่กล้าโดนตัวเลยเอ้ย
ทำไมอ่ะกลัวหนังยุ่ยติดมือไง
อ่า
ยอมอ่ะ
คนไม่ใช่หนังกำพร้า
นี่แม่เรานะ
แหม ปากดีจังเลยทำไมล่ะแล้วที่ติดมือมึงมานะอย่าคนไหนล่ะ
ในรุ่นนี้ไม่ติดมือหรอก
งงตึ๊บ เออโดนได้โดนได้ได้ข่าวว่าใช้สกินลีสิพี่
ไม่ได้นะ
เนี่ย
มันมันอาจจะได้กอดเก่งจังเลยวะ
เอาเอาจ้ะ
ไม่เปื่อยหรอก จะระเบิดแหล่ไม่ระเบิดแหล่